เขามีเรื่องจะร้องเรียนเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม นะเอ่อผมก็ ผมก็เออเอออนะคือรับฟังไว้ก่อนเพื่อให้สถานการณ์มันมันไม่มันไม่แย่ลงไปกว่านี้นะครับส่วนเขามีข้อมูลอะไรผมก็เข้าไปดูผมเข้าไปรับฟังนะครับก็รับฟังนะเพื่อให้สถานการณ์เนี่ยมันเบาลง นะครับ คือก็ยังดีนะความรู้สึกผมก็ยังถือว่าเออมันก็ยังดีที่เป็นผมเพราะว่า ในในส่วนของผมเนี่ยก็ เดินทางไปไหนมาไหนก็ก็ได้แล้วก็ถ้าอยากเจอก็ยินดีนะครับก็พูดคุยถ้ามันเป็นการพูดคุยแล้วทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นมันเบาลงลดการสูญเสียผมก็ยินดีนะครับยินดียินดีนะไม่ได้แบบ เอ่อ ไม่ได้ถือตัวไม่หยิ่งอ่ะก็คือคุยได้มาแต่แต่ถ้าถามว่าให้มาช่วยบอกว่าโอ้จากผิดเป็นถูกผมผมไม่ช่วยหรอกครับถ้าทุกคนติดตามผมดีรู้นิสัยผมดีผมไม่ช่วยคือถ้าไปยิงเขาแล้วจะบอกว่าไม่ต้องติดคุกมันไม่มีหรอกครับโลกใบนี้ยิงคนตายต้องติดคุกผมพูดตรงนี้เลยนะครับ โอนเข้านู่นเลย ฝั่งนู้นฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้นอยู่
บางคะมันเกิดอะไรขึ้นอะคะบางวันเนี้ย
ขออนุญาตเลยครับ
บางโกรธอะไรคุณกุ้งเหรอคะ บางไม่ได้รับความยุติธรรมตรงไหนอะคะบางบางบอกเราได้ไหมบางคุณกันมาแล้วนะบางคุยกับคุณกันไหม
ไปก่อนเร็วๆไปเลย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 ก่อนเร็วไปเลยครับไปก่อนไปก่อน
คุณกันมาแล้วนะ บางอยากพบคุณกันนะ
พี่เป็นท่านพี่มันเห็นหน้าเขาเรานั่นลูกพี่
การคะเรียนถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้นิดนึงค่ะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากอะไรยังไงคะ
ครับเรียน ท่านพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ วันนี้นะเมื่อเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกานะครับ มีคุณเดชาพยัคฆะนะครับ ได้ใช้อาวุธปืนก่อเหตุ ยิงผู้อื่นนะครับ ยิง นางนางสาวกมลพรดอนทองนะครับ เหตุเกิดที่บริเวณ บ้านเลขที่หน้าบ้านเลขที่สามสิบเก้าทับ หนึ่งเจ็ดศูนย์หกหมู่บ้านกรีนการ์เด้นคลองสิบเอ็ดนะครับ ตำบลบึงน้ำรัก อำเภอธัญบุรีครับ เรื่องราวนี้เป็นเหตุให้ นางสาวกมลพร ดอนดอนทองนะครับ เสียชีวิตนะครับ และหลังจากก่อเหตุแล้วเนี่ย ทาง คุณเดชาพยัคฆะก็ก็ได้ หลบเข้าอยู่ในบ้านนะครับในบ้านที่เกิดเหตุ แล้วปิดประตูไว้นะครับ ซึ่งพอเจ้าที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุเนี่ยก็ได้ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็ได้ทำการปิดล้อมไว้นะครับ หลังจากนั้นก็ได้มีการเจรจา พูดคุยพยายามเพื่อที่ จะ เจรจาให้ทาง คุณเดชาเนี่ย เข้ามอบตัวกับเจ้าที่ตำรวจนะครับเพื่อ ไม่ให้เหตุการณ์บานปลาย เกิดขึ้นต่อนะครับซึ่งก็ใช้ระยะเวลาประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง ครับซึ่ง เหตุการณ์นี้ทางท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับ ท่านพลตำรวจโท จิรพัฒน์ภูมิจิตนะครับก็ท่านก็ได้มาดูที่เกิดเหตุด้วยตนเองนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยได้มีการเจรจาและทาง ลูก บุตรชายและบุตรสาวของทาง ผู้ก่อเหตุนะครับก็เดินทางมาถึงนะครับก็ได้ช่วยกันเจรจากับ นายเดชานะครับเพื่อให้ ออกมามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยครับก็ เวลาประมาณ สองทุ่มนะครับ ทางคุณเดชา ก็ถึงออกมามอบตัวนะครับโดยขอพบ อยากจะพบคุณกันจอมพลังครับเนื่องจากว่า มีความรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมในเรื่องของการ ถูกยึดบ้านและถูกขายทอดตลาดนะครับ ซึ่งผู้ตายเองเนี่ยก็เป็นผู้ที่ไปประมูลซื้อมานะครับ สาเหตุของการก่อเหตุครั้งนี้นะครับ ทาง คุณเดชาเองเนี่ยก็ ยอมรับว่า เนื่องจากว่ารู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม ในเรื่องของบ้านที่ถูกยึดนะครับแล้วขายทอดตลาดแล้วก็ทางผู้ผู้ตายเนี่ยก็มาติดตามทวงถาม นะครับบ้านหลังดังกล่าวนะครับ ที่เกิดเหตุ จนมีปากมีเสียงจน ทำให้เกิดเหตุในวันนี้ครับ
ก่อนที่จะเป็นชนวนเหตุครั้งนี้ไหมคะท่าน
ก็จากการ สอบถามเบื้องต้นนะครับ คุณเดชาก็ เล่าให้ฟังว่ามีการ เหมือนกับมีการมาติดต่อ ทวงถามเกี่ยวกับเรื่องบ้านหลังหลังดังกล่าวนะครับ ซึ่งทางผู้ตายเนี่ยไปประมูลมานะครับ เพื่อที่ว่า จะให้ออกนะครับ ซึ่งก็มีการ ต่อรองพูดคุยกันมาระยะหนึ่งครับ ทางทาง คุณเดชาผู้ก่อเหตุก็มีความรู้สึกว่า เหมือนกับถูกบีบคั้นนะครับ ให้ให้ออกจากบ้าน แล้วก็เหมือนกับถูก มีความรู้สึกว่าเหมือนกับถูกเจ้าหน้าที่ทาง ก่อนที่จะโดนบังคับคดีครับฟ้องร้องเนี่ย ไม่ได้รับความเป็นธรรมตรงนี้นะครับ ก็เลยตัดสินใจก่อเหตุครับ อาวุธปืนตอนนี้ก็ได้ได้ตรวจยึดไว้เรียบร้อยแล้วครับ ก็อยู่ระหว่างทางพิสูจน์หลักฐานนะครับ กับทางภาคสวนเนี่ยตรวจสอบที่มาที่ไปของอาวุธปืน
เป็นเป็นของคุณลุงใช่ไหมครับ
เบื้องต้นก็ท่านก็ แจ้งว่าซื้อมาจากที่อื่น ครับครับ
อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้กำลังตรวจสอบในเกี่ยวกับเรื่องหมายเลขทะเบียน ซึ่งอันนี้ยังยังไม่ทราบใช่ไหม
อืม
รอผลตรวจสอบจากทางพิสูจน์หลักฐานก่อน
ยังยังไม่รู้ว่าเป็นปืนขนาดหรือชนิดไหนอะไรใช่ไหมคะหรือว่าเบื้องต้นพอทราบ
เบื้องต้นเป็นปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดครับ ทราบอยู่ครับ
แล้วหลังจากนี้มีการดำเนินคดีกับผู้ต้องหานี่ยังไงบ้างครับ
ครับ ในส่วนเรื่องคดีอาญาเนี่ยทางสพธัญญาเองก็จะต้องดำเนินคดีใน เรื่องฆ่าผู้อื่นนะครับ มีความตายแล้วก็ มีมีส่วนที่ว่าเจ้าพนักงานซึ่งเข้าไป ไประงับเหตุครับ แล้วก็มีการยิงสวนมา
อืม
ก็ ผมต้องแจ้งข้อหาในเรื่องของพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน ซึ่งปฏิบัติการทางหน้าที่นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องตามพรบอาวุธปืนครับ
แต่ว่าตอนปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ระหว่างที่คุณลุงยิงสวนไม่มีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บหรือเป็นอะไรอันตรายใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ ไม่มีครับ พอดีโดนที่หมวกเหล็ก ก็เลย ไม่รับอันตรายครับ
จากการพูดคุยในเบื้องต้น
จากการสอบถามทางครอบครัวเองท่านก็ แจ้งว่า ได้ทราบว่าคุณพ่อมีปืนมาก่อนก็แสดงว่าอาจจะไม่ได้ ไม่ได้ เชี่ยวชาญเท่าไหร่ แล้วก็ คงเอามาไว้ในช่วงหลังเพื่อ ไว้ป้องกันตัวประมาณนี้ครับ
คุณลุงยิงสวนออกมาทั้งหมดกี่นัดนะคะวันนี้ ตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าปฏิบัติการ
หนึ่ง หนึ่งนัดครับ
แสดงว่าคุณลุงมีการเตรียมความพร้อมไว้สำหรับก่อเหตุไหมคะท่านกรณีที่บอกว่า คดีเนี้ย เหมือนยืดเยื้อมาเกือบหนึ่งปีอะค่ะ
ก็อาจจะเตรียมไว้แต่ว่าก็คงไม่ได้ตั้งใจแต่ก่อนแต่ต้นนะครับ มันมันก็เป็นเหตุที่ว่า ถูกบีบคั้นแล้วก็ไม่รับความเป็นธรรมก็เลยเตรียมไว้เพื่อ อาจจะลงมือเพราะว่าทราบเบื้องต้นก็คือ สอบถามจากคุณเดชาเองเนี่ยก็บอกว่าเป็นคนอารมณ์ร้อนไม่อยากจะคุยด้วยอยู่แล้วปกตินะครับ
ที่ที่ไม่ยอมออกเพราะไม่มีที่ไปหรือว่าไม่ยอมออกเพราะว่าคิดว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมจากทางธนาคารค่ะ
ผม ประเด็นนี้น่าจะเกิดจากความไม่ได้รับความเป็นธรรมมากกว่า นะครับ
ไม่ใช่
น้อง
เขาว่าไง ผู้ตายเขาจะขายคืนผม
อืม
ผมถึงไม่ยอมออก
ค่ะ
แล้วยังไงเขารีบให้
ค่ะ
เขาจะขายคืน ตอนนั้น
เขาเขาจะขายคืนยังไงอะคะคุณลุง
อ่าขายคืน
อ่ะก็คือเขาจะขายบ้านหลังนี้คืนให้คุณลุงเหรอคะ
เขาเขาบอกว่ายังไง
อ่าฮะราคาห้าแสนห้า
อ่าตกลงกันเมื่อไหร่อะคะคุณลุง
ห้าแสนห้า
ตกลงกันเมื่อไหร่อะคะ
ค่ะ
ผมโทรไปหาเขา เขามาหาผมวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายน
ค่ะ
ปีปีนี้
ค่ะ
ยี่
ยี่สิบแปดเลยนะคะ
ยี่สิบแปดมิถุนายน
ยี่สิบแปด
ฮะ
มาเนี่ยเขามาทำอะไรมาพูดอะไรครับ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดปีไหน
เขามาแจ้ง
พฤษภา
ยี่สิบแปดปีไหนคะ
ปีนี้หกหก
ปีปีนี้เพิ่งพฤษภาเองค่ะยังไม่ถึงมิถุนาเลยคุณลุง
ประมาณกี่เดือนแล้วคุณลุง
เดือนไหน
อ๋อเออใช่หกหกห้าหกห้า
หกห้าปีที่
อ่าปีที่แล้ว
ห้า
ลุงเห็นเขาบอกว่า
แล้ว
อ่ะแล้วแล้วแล้วยังไง
ถ้าลุงจะเอาบ้านหลังนี้ต้องวางเงินสี่แสนเลยเขาได้บอกลุงเรื่องนี้ไหมครับเรื่องเงินสี่แสนนะครับ
ไม่เคยพูด
วันนั้นตกลงกันว่าอะไรอะคะ
อืมไม่เคยพูด
วันที่เขามาพบครั้งแรก เขาบอกผมว่า หนูให้โอกาสคุณคุณตา
อ่า
อ่า
ซื้อคืน
ครับ
ค่ะ
แต่ตอนนั้นผมก็กำลังมึน
ครับ
อืม
ผมก็ไม่ได้ถามราคา
ครับ
ค่ะ
ผมไป ไปเห็นตัวเลขเอาวันที่สิบแปด
เท่าไหร่ครับ
สิบแปดสิงหา
ค่ะ
ที่ปปชผมไปตามเรื่องที่ปปช
ครับ
ผมไปร้องปปและปปเขา ส่งเอกสารมา
ครับ
เขาบอกถ้าจะตามเรื่องให้ไปที่ปปชผมก็ไป
ครับ
ค่ะ
สิบแปดสิงหาปีที่แล้ว
อ
ผมืก็โทรหาเขา
ม อืม
คุณกมลพร
อืม คุณลุงได้มีการตกลงราคาซื้อขายบ้านหลังนี้กับกับคนเจ้าของคนใหม่หรือยังครับ
ก็เนี่ยวันที่สิบแปด
เท่าไหร่ครับ
ห้าแสนห้า
ห้าแสน
ห้าแสนห้า
อันนั้นครั้งแรก
ห้า อ๋อแล้ว
ที่ได้ได้เห็นตัวเลข
ก็คือสิบแปดเดือน
ค่ะ สิงหา
สิงหาปีที่แล้ว
สิงหาเนาะแล้วได้มีการนัดแนะว่าจะวางเงินรอบแรกอะไรยังไงกันบ้างไหมฮะ
ไม่เคยพูดเขาไม่เคยนี่ ไม่เคยมีสัญญาไม่เคยมีให้ทำเขาก็ไม่ทำ
อ๋อ เออคือหมาย
ให้ทำเป็นลายลักษณ์อักษรเขาก็ไม่
แล้วแล้วคุณลุงพร้อมไหมถ้าจะพูดถึงในเรื่องของการ
พอนะถามนิดหน่อยพอ
ถ้าจะเอาเงินไปให้เขาอะ
ซื้อบ้านคืนนะคะ
ก็ให้ลูกสาวพูด
ครับเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตพี่น้องนักข่าวแค่นี้ก่อนนะครับสั้นๆนะครับ
อ่า อ๋อค่ะ
แล้วแล้วคุณลุงรู้สึกว่า
คุณลุงขออนุญาตถามเรื่อง
คุณลุงแล้ว
ไม่ได้รับ
ปืน
แล้ววัน
ความเป็น
ที่คุณลุง
นี้อะไร
ธรรมตรงไหนอะคะ
เอา ปืนนี่คือคุณลุงเตรียมไว้หรือว่ามีอยู่แล้วหรือว่ายังไงครับ
อีกคำถามเดียวพอครับ
ให้ผมไปคุย
คุณลุงไม่รู้รู้สึก
ให้ผมไป
อย่า
ว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมตรงไหนอะคะ
อย่าให้คนอื่นไป ไอ้โยง
ฟางเส้นสุดท้ายวันนี้คืออะไรคุณลุง
ดูว่าความผิดคืออะไร
ไม่
คือมันมันหลายรอบแล้วนะที่คุยกัน
ค่ะ อ่า
อืม
คำพูดเขามันเลอะเทอะ
อืม
ยังไงอะ
พูดที่ไปพลิกมา
อืมอืมอืม
อ่า
ไอ้พูดก็บอกว่าไม่ได้พูด
รบกวนคุณกันเป็นคน
ค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ปิดท้ายคำถามแล้วกัน
ใช่ไหม
นี้เดี๋ยวนี้คือคือรายละเอียดนี้ผมขอพูดอย่างนี้นะ
รบกวนคุณกันเป็น
ค่ะค่ะ
กลางๆ คือคนตายพูดไม่ได้เนอะเขาไม่มีสิทธิ์มาโต้เถียงกับคุณลุงหรอกถามใน
อืม
ใช่
ประเด็นที่ว่า เขาไปทำอะไรกับคุณลุงมาบ้างอ่ะผมว่ามันก็ไม่แฟร์กับคนตายนะเออ
ค่ะ
อืมอืม
คือคนตายเขาไม่มีสิทธิ์พูดเพราะฉะนั้นนะเอาว่าวันเนี้ย
อืม
ผลสำหรับผมอ่ะคือลุงก็คุยกับผมแล้วรู้แล้วว่าลุงอ่ะทำเกินไปนะแล้วก็ใจร้อน
อืม ลุงลุงยอมรับตรงนี้ไหมที่
พี่พี่
นะ
พี่กันบอกเนี่ย
พี่กันหันหน้าเข้ากล้องหน่อยอ่า
ลุงยอมรับไหมที่พี่กันบอกว่าลุงทำเกินไปแล้วก็ใจร้อนเนี่ยครับ
เออ
อืม
ไอ้ความรุนแรงมันต้องเกินไปอยู่แล้วล่ะ
อ่า
อ่า
อ่ามัน
ใช่ไหม
ครับอ่าก็ลุงอาจจะใจร้อนเกิน
ชัดเจนอยู่แล้วมันเกินไป
ความรุนแรง
ไปหรือเปล่าวันนี้ครับ
แล้วยิ่งคนมีอาวุธปืนคุณไปดูที่ไหนคนมีอาวุธปืนเนี่ยยังไงต้องจับปืน คุณดูข่าวจะมีเหตุวิวาทมีอะไรต่างปืนอยู่กับเอวรถ
อ่ะพอแล้วพอแล้วอ่า
ไม่ยิงเลยไม่ชักมายิงเลย
อ่าโอเค ไม่ไม่เป็นไรครับครับ
อ่าอ่า
สุดท้ายที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไร
โอเค
โอเค
อะไรที่เราไม่ได้รับความเป็นธรรม
พอแล้วครับพอแล้วครับน้องครับ ขออนุญาตนะครับน้องครับ
สุดท้ายแล้วอะไรที่เราไม่ได้รับความ
อ่าสุดท้ายสุดท้ายนะ
อ่าสุดท้ายอะไรที่ลุงรู้สึกว่าลุงอยากเรียกร้องไม่รับความเป็นธรรมอะครับ
เป็นธรรม
อืม
เอออันนี้เรื่องนี้อยู่ที่คุณกัน เพราะมันเป็นเอกสารครับ
อืม
อืม
ผมร้องเรียนไปที่ ซี อี โอ ของออมสินสะพานควาย
อ่ะเรื่องเรื่องอะไรครับลุง
เรื่องบ้านเนี่ยเรื่อง
หมายถึงว่าไม่เป็นธรรมยังไงครับถูกอะไรยังไงฮะ
บ้านหลังนี้ คือมันถูกตั้งธงไว้แล้ว
อ่าอ่า
แต่เจ้า
โอเค
โอเค
เจ้าหน้าที่
ได้ได้ได้
คือ
ให้ให้พี่กันค่ะ
ขอขอขออนุญาตน้อง
ทำกับกันเนี่ยในเรื่องไหนยังไงบ้างอะคะ
คือคือแยกแยกสองเรื่องนะผมบอกไว้ก่อนเรื่องของทางคดีเนี่ยผมคุยกับลุงเนี่ยก็คือว่าไปตามถูกตามผิดเลยนะครับไม่มีใครนะที่สามารถใช้ความรุนแรงกับใครได้อันนี้เราคุยกันตกลงกันเรียบร้อยนะครับแล้วก็ไม่มีใครมีสิทธิ์ฆ่าใครแล้วก็วันนี้คือ ผมไม่อยากให้พูดว่าเออลุงทำไมถึงทำอะไรยังไงคือให้เจ้าหน้าที่ตำรวจอ่ะเขาเป็นคนจัดการไปเพราะเราพูดวันนี้ญาติคนตายเขาก็อยู่ข้างล่างเนอะแล้วคนตายอ่ะเขาก็ไม่มีสิทธิ์มาฟื้นแล้วก็มาพูดตอบโต้ด้วยนะครับก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียชีวิตด้วยนะครับในส่วนของลุงวันนี้เขาให้ข้อมูลผมเขาเล่าคร่าวๆแต่ผมอ่ะก็ยังไม่รู้เอาเต็มร้อยว่าเรื่องคืออะไรแต่ลุงอ่ะเขาสบายใจที่อยากจะเจอผมในวันนี้เจอผมแล้วเขารู้สึกอารมณ์เย็นลงนะครับวันนี้ผมมาก็เพื่อไม่อยากให้มันเกิดความสูญเสียตำรวจทุกคนมีเลือดมีเนื้อนะครับนะเข้าไปเขาโดนยิงก็ตายเหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนของชาวบ้านอ่ะผมก็ไม่อยากให้โดนคนอื่นก็เลยมาวันนี้นะแต่ไม่ได้มาช่วยทำให้ผิดเป็นถูกส่วนลุงเขาอยากจะร้องอยากจะบอกว่ามีเรื่องไม่ได้รับความเป็นธรรมนะเรื่องที่ดินเรื่องบ้านเขาให้เอกสารผมมาเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปดูก่อนนะก็ยังไม่รู้เลยว่าทั้งหมดเนี่ยเรื่องที่เขาร้องมา ข้อเท็จจริงเนี่ยมันคืออะไรก็เดี๋ยวไปตามเอกสารแล้วก็มีเบอร์ของทางลูกไว้แล้วใช่ไหมครับลุงที่ให้เบอร์ก็เดี๋ยวถามลูกเขาว่าคืออะไรแต่ยังไงที่ผมบอกลุงไว้เลยว่า ไม่มีสิทธิ์เราเราจะไม่รับความเป็นธรรมอะไรก็แล้วแต่เราก็ไม่มีสิทธิ์ไปสร้างความไม่เป็นธรรมให้คนอื่นเช่นกันนะครับไม่มีสิทธิ์จะไปใช้กำลังหรือไปทำร้ายใครนะครับอันนี้อันนี้คือชัดเจนในส่วนนี้เนอะโอเคครับ
โอเคค่ะ
ครับ